ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ ได้แวะเข้ามาดูสวนนะครับ ทุเรียนของผมนะครับ ซึ่งปลูกไว้ ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ตอนนี้ทุเรียนของผมก็ อายุอยู่ที่ หนึ่ง ปีเศษแล้วนะครับ ซึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็จะครบ สอง ปีนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะทุเรียนที่ ผมพยายามดูแลมาตลอดนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยครับ รูปทรงของเขานะครับ เนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับ นะครับ แต่งกิ่งเอาไว้นะครับ ลักษณะของกิ่งที่แต่งเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่มขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งขึ้นมาก็คือการตัดยอดนะครับ นะครับ ลักษณะของการตัดยอดกิ่งทุเรียนของผมนะครับ นะครับ ยอดมันก็จะไม่มีนะครับ ยอดทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ให้มันมีการขยายในส่วนของกิ่งด้านล่างนะครับ แล้วก็ลำต้น ให้มันมีรูปทรงที่ขยาย โตขึ้นเร็วขึ้นนะครับนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ทุเรียนของผมนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนแปลงนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ ให้ดูขนาดของ ลำต้นนะครับ นะครับ การ การแต่งกิ่งนะครับ เราก็จะไว้ระยะ เว้นระยะให้ วางแผนสำหรับการ ติดลูกในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ตัดตัดยอดทุกต้นเลยนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ทุเรียนของผมก็หน้าความสูงน่าจะอยู่ประมาณ สามเมตรครึ่งเห็นจะได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดต รูป ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากการตัดยอดแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้จบขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ